เรตติ้งโค้งสุดท้ายคือเธอ คนดูเยอะทำไมได้แค่นี้ ยิ่งด่ายิ่งดัง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ทำคนดูเป็นไบโพล่า คือเธอเป็นการพบกันครั้งแรกของนางเอกสุดฮอต ญาญ่า อุรัสยา และพระเอกสุดหล่อมาริโอ้ เมาเร่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เคมีตรงกันเลยทีเดียว ตีบทแตกกระจุย พร้อมเรียกร้องให้ทางสถานีจัดให้อีกสักเรื่องต่อทันที ยังคงเป็นที่พูดถึงสำหรับละครรักโรแมนติก ครบรส แห่งทางวิก3 เรื่องคือเธอ ผลงานล่าสุดของผู้จัดมากฝีมือ แอนทองประสม กำกับการแสดงโดยแอล อำไพพร จิตไม่งง ความสนุกเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว พร้อมอ้อนอยากให้มีผลงานเรื่องที่2ต่อทันที เพราะต้องยอมรับว่าเคมีคู่นี้มันดีต่อใจจริงๆ ล่าสุดกับ EP ที่ 15 กำลังสนุกเข้มข้น ลุกไปไหนไม่ได้เลย แต่ก็ทำเอาคนดูบ่นเช่นกัน ทั้งปรับอารมณ์กันไม่ทัน เมื่อมีทั้งฉากฟินๆ ซีนดราม่า แถมคู่พระนาง ดีกันไม่ทันไรก็งอนกันเข้าใจผิดกันอีกแล้ว เมื่อเปิดเรตติ้งโค้งสุดท้ายยังอยู่ที่ 3.5 วินาที สำหรับละครเรื่องคือเธอ ทางวิก3พระราม4 ผลงานของผู้จัดมากฝีมือ แอนทองประสม ที่ตอนนี้ทำเอาคนดูติดหนึบลุกไปไหนไม่ได้อีกเลย เคมีพระเอกนางเอกคือดี การจับคู่หนุ่มโอ้กับสาวยาย่า พระเอกนางเอกของผู้จัดคุณแอนทองประสม จัดได้ถูกใจมากค่ะ เรื่องนี้เราจะได้ดูความรักสอง part รักแบบใสๆในวัยรุ่น และความรักแบบสับๆในวัยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ของพระเอกนางเอก ซึ่งทั้งคู่สามารถแสดงและถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก part แรกโรแมนติกหวาน พาเราฟินไปไกลกับความรักแบบหนุ่มสาวโลกสวย part 2ดราม่าแรงเข้มข้น สับอารมณ์กับแรงแค้นรักในอดีตของพระเอก โอ้ยไบโพล่าจะถามหา เดี๋ยวรักเดี๋ยวเกลียดเชื่อเฉือนอารมณ์กันสุดมัน มาริโอแสดงแววตาท่าทางคำพูด มองญาญ่าจิกแรง สุดจะบรรยาย ทำเย้ยหยันแกล้งเขา แต่ตัวเราแอบเศร้าเอง เราเห็นนะโอ ส่วนญาญ่าแสดงความโกรธสับสน สุดจะสงสัยว่าอีบ้าคานนี่เป็นใครกันนะ ทำไมถึงได้ร้ายกับฉันมากมายขนาดนี้ โอรู้ เรารู้ แต่ญาญ่าไม่รู้ ดูสนุกน่าสงสารญาญ่ามากจ้า